สวัสดีครับ ก็เจอกับช่างแป๊ะอีกหนึ่งคลิปนะครับผม วันนี้ก็มาส่งงานหนึ่งกระบอกนะครับ เป็นปืนยิงปลา สองระบบนะครับ ยิงหนังสติ๊กด้วยอีกระบบหนึ่งนะครับ ท้ายต่อด้วยไม้ประดู่นะฮะ แต่คนละสีกันเนาะ ประดู่ทั้งลำครับผม ติดหูกระวินด้วยนะครับ ตรงนี้แล้วก็สายสะพาย ก็ท็อปแล้วฮะตัวนี้นะครับ แล้วก็นี่เลยปีก roller เราก็จะเป็น roller ลูกปืนนะครับเสริมค้างคาวนอกนะฮะได้สองเส้น นะครับ ยาวตัวนี้ยาวรวมประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนนะครับ นี่สภาพเต็มร้อยพร้อมยิงนะครับ แล้วก็พร้อมส่งนะ เดี๋ยววันนี้เจ้าของว่าจะเข้ามาเอาเองเนาะ เดี๋ยวจะมา test ยิงกันนะครับ ที่เป้าเดิมนู่นเลยนะครับ ประมาณสิบกว่าเมตร นะครับ โอเค เดี๋ยวจะลองชั่งดูก่อนนะครับ ว่าตัวนี้ น้ำหนักประมาณกี่โลนะฮะ
โดที่รูด
ใส่เครื่องครบแล้วก็ประมาณนี่ฮะสามกิโลเน้นๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะมาเทสยิงกัน เห็นเป้าไหมครับตรงนู้น มีบังเกอร์เป็น ปูนขาวนะฮะ <laughs> โอเค ยางออกไปประมาณ สีครึ่งก็ประมาณ สิบกว่าสิบกว่าเมตรนะฮะ สเต็ปงานประมาณนี้นะครับผมไม้ประดู่ทั้งลำ ราคาก็สอบถามกันได้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า นะครับช่างแป๊ะแสงจันทร์คอมพิวเตอร์